สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาชวนคุยในเรื่องของ Line Up 11 ผู้เล่นนะครับ ว่าเกมแรกที่มันผ่านอาร์เซนอลไปเนี่ย เพื่อนๆไม่พอใจจุดไหนบ้างนะครับ ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับสำหรับ รายชื่อของ 11 ผู้เล่น ในเกมกับอาร์เซนอลขอย้อนไปนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็จะได้มาคุยกันว่า แต่ละคนเนี่ย คิดเห็นเป็นยังไงคิดเหมือนกันหรือเปล่า สำหรับผมเนี่ยมี 3-4 ตำแหน่งที่แบบว่า ไม่เห็นด้วย กับการที่อาโมริมจัดตัวลงไป เป็น 11 ผู้เล่นตัวแรกนะครับ ก็ เดี๋ยวเราลองมาคุยกันในเรื่องนี้นะครับ ก็ก่อนอื่นก็ฝากกด ติดตามนะ ฝากไลค์ฝากแชร์นะครับ แล้วก็ คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับ คิดเห็นยังไงก็ไม่ว่าจะเป็นแฟนผีแฟนปืนนะครับ ก็สามารถ เข้ามาพูดคุยกันได้ พวกพี่ๆก็ได้นะครับผม อ่ะ เรามาดูกันนะครับ ว่าเพื่อนๆไม่ชอบตรงไหนบ้าง เราไม่ต้องมาไล่รายชื่อนะ ก็คือไม่ไล่รายชื่อ แต่บอกตรง ส่วนตัวเนี่ย ผมมีประมาณ 4 ตำแหน่ง 3-4 ตำแหน่ง อย่างนี้แล้วกันนะครับ ที่คิดว่า ไม่เห็นด้วยที่ทางโมริมจัดตัวลงไปนะครับ ตำแหน่งแรกเลยเนี่ย มันเป็นตำแหน่งที่เราอยากได้ใหม่อยู่แล้ว แต่ไม่เห็นด้วย จะพูดว่าไม่เห็นด้วยอันนี้ก็ไม่ได้นะ มันไม่มีทางเลือกครับ ก็คือผู้รักษาประตู อันนี้มันเป็นความเห็นหลังเกมแล้ว มันก็พูดได้แหละว่าเขา ยังไม่ดีพอแต่ถ้ามองมุมแฟร์ๆก็ ต้องตัดตรงนี้ทิ้งไป สำหรับตำแหน่งนี้นะ อยากเปลี่ยนแต่ว่าถ้ามองมุมแฟร์ๆกับบายินดีเนี่ยก็คือต้องตัดตรงนี้ทิ้งครับ เพราะว่าอันนี้เรามาพูดหลังเกม ไม่ได้พูดหลังจากที่แบบเราเห็นตัวผู้เล่นมาแล้ว เพราะว่าถ้าพูดจากเห็นตัวผู้เล่นมาแล้ว ก็เห็นด้วยว่าสมควรเป็นบายินดีนะครับ ไม่สมควรเป็นโอนาน่า เพราะว่าโอนาน่าเนี่ยยังไม่พร้อม แล้วก็ยังไม่มีเกมเล่น อันนี้ เห็นด้วยว่าเขาจัดถูก เพียงแต่ว่าไม่เห็นด้วยว่าผลมันออกมาแล้ว อันนี้มันพูดที่หลังอะผลมันออกมาแล้ว ก็เป็นอย่างที่เราคาดว่าสุดท้ายผู้รักษาประตูเรายังไม่เหมาะสมนั่นเองนะครับ อีกตำแหน่งหนึ่งที่เราไม่เห็นด้วยก็คือ แบ็คขวาครับ ที่ทางอโมริมเลือกใช้เดียโก้ ดาโล ซึ่งมันเป็นความรู้สึกเล็กๆที่เราคาดการณ์ว่าเดี๋ยวแม่งต้องใช้ดาโลแน่ แต่ ก็ มันมีความหวังลึกๆว่าเขาจะใช้อามัด แต่สุดท้ายเขาก็ไม่กล้าเสี่ยงนะครับ ก็คือเอาดาโลลงก่อน แล้วมันก็เป็นเหมือนทุกนัดที่เคยใช้มา ก็ไม่รู้ว่าจะทำไปทำไม คือแบบ เหมือนแบบเลือกไม่กล้าเสี่ยงก่อน แล้วค่อยมาเปลี่ยนเกมอะไรประมาณนี้ ซึ่งผลที่มันออกมามันเห็นอยู่แล้วว่าตอนที่คุณเสี่ยงเล่นเกมรุกกับเวสต์แฮมกับใครอีกอะ ไอช่วง pre-season อะ2-3 นัดที่คุณใช้อามัดอะ มันเห็นอยู่แล้วว่ามันมีประสิทธิภาพกว่า ถึงแม้ จะโดนเกมรุก หรืออาร์เซนอลอาจจะมีเกมรุก ที่น่ากลัวอยู่ก็ตามนะครับ ถ้าใช้อามัด มันอาจจะมี ผลดีก็ได้นะ อันนี้มันออกมาไม่ดีแต่มันหมายว่า ถ้าเปลี่ยนเป็นอามัดตั้งแต่แรกมันอาจจะดีกว่านี้ก็ได้ เขาอาจจะไม่กล้าบุกก็ได้นะ พอดูเกมโดยรวมแล้วอาร์เซนอลมันก็ไม่ได้กล้าบุกเยอะนะ เกมที่ผ่านมาเนี่ย นัดที่เจอกันอ่ะ เพราะปกติอ่ะ คาซิมิโร่แม่งเล่นไม่ได้เลยด้วยซ้ำ อันนี้คาซิมิโร่ยังออกบอลได้นะ คืออาร์เซนอลก็ไม่ได้ press หนักอะไรมากขนาดนั้นนะครับ ก็อันนี้เป็นจุดที่2 ก็คือตำแหน่งของดาโลนะครับ จุดที่3 ก็คือ ตรงกลาง นั่นแหละ เราก็รู้แล้วว่าเขาต้องเอาบูโน่ลงมาเล่น แต่ ส่วนตัวผมอะอยากให้เป็นอูกาเต้กับไมนูไปเลย นะครับ แต่ก็รู้อยู่แล้วว่าเขาก็ไม่กล้าเสี่ยงหรอก อันเนี้ยเป็นจุดที่ทำใจได้ จุดที่ทำใจไม่ได้เลยก็คือตรง ดาโลกับอามัด แต่จุดเนี้ย ไม่ชอบแต่ทำใจไว้แล้วว่า ไม่กล้าเสี่ยงก็คือต้องใช้บูโน่แน่อะไรเงี้ย ซึ่งพอเห็นแล้วมันก็ชัดเลยว่า ตำแหน่งที่ดีที่สุดของบูโน่มันไม่ใช่ตรงนี้นะครับ ก็ต้องเล่นที่เบอร์10ข้างบนนั่นแหละ เพียงแต่ว่า ก็อารมณ์เสียดายอ่ะ ก็เลยต้องมีบูโน่อยู่ตลอดแล้วอีกอย่างบูโน่ก็เป็นกัปตันทีมนะครับ แต่ก็น่าจะถึงเวลาแล้วแหละที่แบบถ้าเอาตาม ประสิทธิภาพของแผนหรืออะไรเงี้ยก็ ไม่ต้องมีบูโน่บ้างก็ได้นะครับ เพื่อ เติมเต็มรูปแบบของเกม ของแท็กติกอะไรเงี้ยนะครับ ก็น่าจะดีกว่าเนาะ แล้วก็จุดสุดท้ายก็คือ เมสันเมาท์ ซึ่งตอนแรกเนี่ยถ้าเป็นไมนูอุกาเต้บูโน่มันก็ขึ้นไปข้างบนได้ให้บูโน่ไปเล่น false nine ดีกว่า เอาเมสันเมาท์ลงมานะครับ เพราะว่า มันก็ได้ลูกขยันได้ลูกอะไรเหมือนเดิม แต่ว่า ไม่มีส่วนร่วมกับเกมรุกเลย ก็มีแค่นั่นแหละ Double Ten คู่ใหม่ที่ซื้อมาที่สร้างประสิทธิภาพ ให้เกมรุกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็คือเอมโบโมกับ มันเอมโบโมเอมโบโมอ่ะ กับ คุณย่านะครับ เอมโบโมเอมโบโมก็ถือว่ารู้กันแล้วกันนะว่าคนเดียวกันนะครับ ก็คือตำแหน่งของเมสันเมาท์ที่ ถ้าไม่เอาบูโน่ลงไปเล่นก็ เอา ใครอะเชสโก้ เล่นไปเลยก็ได้นะครับแต่ ทุกสื่อก็เหมือนมองว่าเชสโก้ก็มีความพร้อม แต่ก็เป็นไปได้แหละว่ามันแบบ แต่ก็สไตล์อโมริมก็คือ ไม่เสี่ยงนะครับ พอไม่เสี่ยงรอบนี้ แล้วมันเหมือน ไม่คุ้มแล้วทีนี้ผลมันออกมาก็คือ ไม่คุ้มนะครับทีนี้เสียหายก็ หลักๆเสียดาย 2-3 จุดนี้แหละ เพื่อนๆ คิดเห็นยังไงก็ ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับหรือว่ามีคน อาจจะคิดถูกก็ได้ว่าดาโลลงแน่ซึ่งตอนก่อนนั้นอะ ที่เราทำคลิปไปเราก็เคยพูดนะว่าสุดท้ายเดี๋ยวแม่งใช้ดาโลแล้วแม่งก็ใช้จริงๆ ก็ คนบ้านเดียวกันแล้วกัน ครับแล้วก็ คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใน คลิปถัดไปนะครับ